คุชิซาเกะอนนะหรือผีสาวปากฉีกเป็นตำนานที่มีที่มาที่ไปอันหลากหลาย และหนึ่งในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดก็ได้อุบัติขึ้นในยุคสมัยของซามูไรนั่นเองครับ ที่มันก็เป็นเรื่องราวของภรรยาสาวแสนงามของพี่ซามูไรนายหนึ่ง บางตำนานเขาก็ว่าเป็นอนุภรรยานะ และความงามของหล่อนนะก็งามเสียจนคนตายควายกระอักเลือดกันเลยทีเดียวแหละ ซึ่งชีนางเนี่ยนะก็ทำตัวไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่นักหรอก เพราะดันไปคบชู้สู่ชายทำการใส่เขาให้กับผู้สามีซะงั้น และเมื่อฝ่ายสามีรู้เรื่องเข้าก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟสิครับ พอคว้ามีดได้ก็กรีดปากของภรรยาจนเป็นแผลเวอะหวะยาวไปจนถึงใบหูโน่นแน่ และเมื่อหญิงชั่วได้ถึงกาลอวสานลง แล้วก็ได้กลายเป็นวิญญาณพยาบาทอาฆาตแค้น ที่คอยจะกลั่นแกล้งหลอกหลอนคุณคุณผู้ชายอยู่ร่ำไปเป็นเวลายาวนานเลย ในเวลาต่อมาตำนานผีสาวปากฉีกก็ได้ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยการกลับมาในครั้งนี้ของชีนางก็ได้อัปเกรดเพิ่มเลเวล ความหลอนความสยดสยองน่ากลัว ยิ่งขึ้นกว่าเก่าอีกหลายเท่าเลยล่ะครับ ซึ่งเธอเนี่ยนะก็จะทำการเดินเข้ามาอวดโฉมหน้าของตัวเองด้วยรอยยิ้มที่แบบว่าน่าสะพรึงสุดๆนะ ก็จินตนาการเอาเองละกันว่ามันจะน่ากลัวสักขนาดไหน หลังจากนั้นชีนางก็จะยิงคำถามใส่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทันทีว่า เป็นไงล่ะ ฉันสวยไหม ถ้าเหยื่อรายไหนกัดฟันกรอดๆและตอบกลับไปว่า เออ สวยจะสวย เป๊ะเวอร์นะ เท่านี้ก็เป็นอันว่ารอดตัวไป แต่ถ้ามีใครที่ตอบว่า no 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 ไม่สวย ยังไงยังไงก็ไม่สวย แถมยังทุเรศอีกต่างหาก ก็เป็นอันจบเลยครับชีวิตของบุคคลผู้นั้น อย่าหวังเลยว่าในชีวิตที่เหลืออยู่นี้จะได้ผ่านพบกับความสงบสุขอีกต่อไป แต่จากตำนานที่เขาได้เล่ากันมานะ ปรากฏว่ามาถึงบัดนี้ ดูเหมือนว่ามันจะได้กลายมาเป็นเรื่องจริงไปซะแล้ว เมื่อก็ได้มีรายงานว่ามีคนเคยพบปะเผชิญหน้ากับผีสาวปากฉีกนี้เข้าให้แล้ว คือในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หนังสือพิมพ์กิฟุนิชินิชิ รายงานว่าผีสาวปากฉีกได้กระทำการอันอุกอาจ โดยก็ได้เข้าไปหลอกหลอนเด็กประถมในขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาเดินงดงดอยู่ตามลำพังในยามค่ำคืน โดยมีการอธิบายรูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนั้นว่าเธอน่ะมีลักษณะเด่นก็คือปากของเธอนั้นมันฉีกจนถึงหูเลย หลังจากนั้นทางหนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆเป็นจำนวนมากที่ก็ได้แย่งกันเสนอรายงานการพบเห็นผีสาวปากฉีกกันอย่างขนานใหญ่ จนมันก็ได้กลายเป็นกระแสความตื่นตระหนกอกสั่นขวัญแขวนกันไปทั่วประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ไอ้เรื่องราวความน่ากลัวของนางผีสาวปากฉีกที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากเนี่ย มันก็ได้ถูกแต่งเติมใส่สีตีไข่ขนกันเข้าไป จนเรื่องราวมันก็ได้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงซะสุดกูเลย และก็เลยกลายเป็นตำนานประจำเมืองไปในที่สุดนั่นแหละครับ ต่อมาเรื่องของผีสาวปากฉีกก็ยังคงถูกเติมสีใส่เข้าไปอยู่เนืองๆแบบไม่มีหยุดหย่อน เช่นว่าเธอเป็นผู้ป่วยทางจิตที่หนีออกมาจากโรงหมอ หรือว่าเธอนั้นเป็นคนปกตินี่แหละ แต่ดันไปทำศัลยกรรม แต่หมอมือไม่ถึงไง บอกแล้วให้ไปเกาหลีให้ไปเกาหลีก็ไม่เชื่อ แล้วเป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า <laughs> หรือบ้างก็ว่าเธอเป็นเหยื่อที่ประสบกับอุบัติเหตุ และอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ทีนี้เรื่องราวมันก็เลยออกทะเลไปไกลขึ้นเรื่อยๆละสิ จนในที่สุดมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าขำๆฟังกันยามว่างๆไปซะงั้นนะ ถึงแม้ว่าเราจะยังหาข้อเท็จจริงที่เป็นหลักเป็นแหล่งของ นางผีสาวปากฉีกนี้ไม่ได้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตำนานผีสาวปากฉีกนั้นได้กลายมาเป็นความเชื่อที่ได้หยั่งรากลึกลงไปในจิตวิญญาณของผู้คนชาวญี่ปุ่นไปเสียแล้วล่ะ นายท่าน ขอได้รับการคารวะจากใจหมงจ้า channel ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม